ไอ้เชน พูดใหม่ดิ คืออะไรเชน พูดใหม่ดิ
ทำไมอะ
เมื่อกี้พูดใหม่สิ คืออะไร
บอกมาเลยว่าผมพูด
พูด พูด
บอกมาเลย
บอกเลย บอกเลย ทีหลังให้แบบนี้นะ แต่ละ FC เยอะแยะมากมายนะ
บ้าเปล่า ใครจะมาหาเจอ
เออ เดี๋ยว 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 พูดอะ ทีมงาน ทีมงาน เฮ้ย ส่งยิ้มเลยเว้ย ส่งยิ้มเลยเว้ย เมื่อกี้สัญญาณคลื่นบ่มี เราจ่มแปดแปด หรือว่า เอ้ย สัญญาณคลื่นมันติดภูเขาครับผม โอ้ย เห็นบ่ภูเขา สัญญาณคลื่น จ่มแปด จ่มแปดเพิ่น เห็นบ่ภูเขา ปากช่อง มื้อนี้เขาก็มาตรวจตลอดเสร็จแล้ว มื้อนี้ตรวจตลอด ที่นี่คือ กลางดง กลางดง บรรยากาศดีมากเลย วิวสวย วิวสวยมากเลย เห็นปะ มีภูเขาด้วย เขาก็มี บรรยากาศดีดี ที่นี่คือกลางดง